ทหารร่วมกับตำรวจฝ่ายปกครองและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบอุปกรณ์เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์แล้วก็ตัวกระจายอินเทอร์เน็ตบริเวณท่าข้ามทางธรรมชาติที่ 19 ท่าคอกวัวพังผาหมู่ที่ 4 ตำบลแม่จาราวอำเภอแม่ระมาดจังหวัดตากค่ะหลังจากที่จับกุมผู้ต้องหาได้1คนคือนายอนุศักดิ์วงน้อยอายุ 54 ปีก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่ได้มีการวางกำลังคุมเข้มตรวจสอบการขนส่งสินค้าข้ามไปฝั่งเมียนมาก็พบนายอนุศักดิ์เนี่ยขับรถนำสิ่งของเนี่ยมาเพื่อที่จะเตรียมส่งไปยังฝั่งเมียนมาจึงได้ขอเข้าไปตรวจค้นก็พบคอมพิวเตอร์8เครื่องเราเตอร์กระจายสัญญาณอินเทอร์เน็ต18ตัวรวมถึงอุปกรณ์ต่างๆอีกจำนวนมากค่ะซึ่งเป็นการส่งไปโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตจึงได้ควบคุมตัวไปสอบสวนดำเนินคดีเบื้องต้นผู้ต้องหายังไม่ได้ให้การอะไรมากกับเจ้าหน้าที่นะคะขณะนี้ก็ถูกควบคุมตัวไปสอบสวนต่อที่สถานีตำรวจภูธรแม่ระมาดเพื่อขยายผลจับกุมผู้ร่วมขบวนการต่อไปเจ้าหน้าที่ก็ระบุว่าอุปกรณ์ดังกล่าวเนี่ยเชื่อว่าถูกส่งไปยังกลุ่มทุนจีนสีเทาที่กระทำผิดก่ออาชญากรรมข้ามชาติในฝั่งเมียนมาที่ใช้เป็นสแกมเมอร์หลอกลวงออนไลน์ค่ะหลังจากนี้เจ้าหน้าที่จะยังคุมเข้มเฝ้าระวังป้องกันเพราะว่ากลุ่มผู้กระทำผิดเนี่ยยังคงมีความพยายามนำอุปกรณ์ต่างๆข้ามไปฝั่งเมียนมาต่อเนื่องรวมถึงป้องกันตรวจสอบคัดกรองชาวต่างชาติที่ถูกหลอกให้เข้าไปทำงานในประเทศเมียนมาด้วยค่ะ